อ้อมแยงครับเพราะว่า ปลามันอยากออกแล้วครับผม น้ำมันหล่นครับ นี่ครับท่วมให้หน้าผมแล้วดำแล้วนะครับนี่น้ำท่วมไปแล้ว ตากงตากาครับ ตอนนี้ก็ ทำแม่เราไถหน้าเบิดแล้วครับคุณนะพี่น้อง ไถแล้วครับเพิ่นสีดำแล้วนะครับไถกบก่อน ไถนั่นก่อนนะครับไถแปะเขาเอิ้นหยังกับหน้าดินเนาะ อู้นจ้างเขาไถให้เบิดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ครึ่งแยงอ้อมแล้วนะครับแต่ว่ายังถมบ่ได้ครับ บ่มีเวลาถม นี่ครับพอดีน้ำมันกระท่วมขอบซ้าเนี่ย อ่ะ พูดนะครับผม อ้อมแล้ว ในหน้าเพิ่นก็ไถเบิดแล้วครับ เดี๋ยวมาให้อาหารปลาครับ มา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 กินมากิน มันสิมีมากินให้ผมบ่ละบัด น้ำล้นสระแล้ว น้ำมันก็ขุ่นครับ น้ำจากเขาเจ้าไถให้น้ำมันขุ่น เดี๋ยวก็มากินคือเก่าครับ มาเร็วๆกินอาหารกินอาหาร ต้นไม้ปกติแม่งกินครับ มีตอให้นั่งหมดนะพี่น้องนี่ครับ นั่งตอวานกันเลยครับขันยานเมื่อย <laughs> แต่ก็มันเป็น เห็ดออกตัวนี้ โอ้นั่งบ่ได้กางเกงสิเปื้อน สีเขียวจากใบไม้ กินอาหารกินอาหาร มากินอาหารครับ ไปเบิดแล้วบ่ปลาผม นี่ครับมากินครับ นั่นกินแล้วกินกินแล้ว เดี๋ยวต้องเบิ่งด้านหลังครับด้านหลังก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับ ก็กินอยู่เอ้า กินอาหารกินอาหาร เนี่ยเห็นหนวดปลาดุกยุ่มยำยุ่มยำ กินอาหารนะ ปลาดุกขึ้นอยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่กินได้ไปซะนะ ปลาน้อยกินแล้วปลาดุกอยู่นี่เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ปลาดุก กินอาหารกินอาหาร เออบอนอยู่ในนั่นน่ะ บอนใหญ่ ปลาดุกข่อยอยู่ยินอยู่อยู่กินนี่ เอาไปใส่ละ อู้นละ เราจะเอายอดไผ่ปลายไผ่นะ ข้างหมกตัว อ้าวปลาใหญ่บ่ขึ้นเห็นจักโตเลยบัดนี้ ไปเบิดแล้วบ่ปลาใหญ่ข่อย <laughs> หรือว่ามันคำบ่มันบ่ขึ้นโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กินอาหารกินอาหาร ไม่ตกใจเบิดนึกว่าปลาใหญ่บ่กินแล้ว โอ้นี่เด้ครับมาแล้วมาแล้ว ปลาใหญ่มากกับน้ำแห้งเลยครับบลูย นี่ปลาดุกขึ้นมาแล้ว นี่โอ้ เป็นปลาดุกครับ ปลาบึกมาแล้ว สีดำหน้าแล้วครับพี่น้องไถ กบไปแล้วขุดครับ น้ำมันก็เลยขุ่นครับเพราะว่าน้ำที่เขาเจ้าไถมันมันซึมมาเนาะ ซึมมา ปุ๋ยยูเรียป่ะแม่ ยายก็หว่านปุ๋ยครับ ข่อยโอนเงินมาเข้าบัญชีเจ้าอยู่พันสองไปซื้อปุ๋ยอะ โอนเข้ามานี่ละ ฮะ พันสองเด้อ สอบหนึ่งพันเอ็ดกว่าพันหนึ่งร้อยก็มี ข้าเจ้าขี้ข้านซื้อเจ้าก็โอนมาใหม่ <laughs> ข่อยซื้อใหม่ ก็โอนตังค์ให้แม่ซื้อปุ๋ยครับผม มันยังสั่นโพด มาให้ฟังนี่พร้อมครับพี่น้อง สอนแต่บักพริกนี่แหละโอ้ย ซื้อเนื้อมาก่อยก็ สดบ่ให้บักพริกสดๆนี่ เบิ่งในพี่น้องบักพริกผม ยอดเยี่ยมเลย อืม เนี่ยปลาดุกอยู่นี่ยุนยิดยุนยิดอยู่นี่อยู่ใต้ใบไม้ อันนี้เป็นปลาตะเพียนครับ บรรยากาศแปลงหน้าครับ ไถเบิดแล้วครับผมไถครบแล้ว หน้าหิมบ้านพี่น้อง งามจักหน่อยอยู่ อืมตัวนี้มีเทปปลาดุกตัวนี้ งาบงาบอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่ครับเด็ก หัวโผล่ขึ้นมา หัวเหลือง กินตัวเดียวเลยกินผู้เดียวยุ่ยๆอยู่นี่ ปลาตะเพียนก็มากินอยู่เนาะ บริยานคนครับผมผมเกลือมตลอด นะ เห็นตะหนวดโผล่ขึ้นมาพี่น้อง ทางกินเป็นวะ แม่ก็ว่านปุ๋ยครับพี่น้องคุณนะ ว่านส่วนมันมีน้ำนี่ใครอยู่มันจังเจือจาง บ่มีน้ำเออมันก็เข้มจัดแล้ว มันเข้มจัดมันก็ บ่รอดในการต้นเขานะ อันนี้บ่เป็นหยังดอกอันนี้มีน้ำ อยู่บ้านปุ้ง เออปากห้างเก้าร้อยอยู่ มันก็สูตรมันก็เข้มข้นกว่ากันได้กลุ่มพันหนึ่งนะ โอเคครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับนี่ครับ ให้อาหารปลากับโคกหนองนาตอนเย็นๆ